สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับน้ำริน Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่นางพามาชมทุ่งข้าวสีเขียวขจีเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นข้าวพันธุ์กข95ค่ะ เป็นข้าวนาปรังนะคะ แม่นางเพาะปลูกในฤดูฝนค่ะคุณผู้ชม เดือนนี้ก็เป็นเดือนกันยายนแล้วนะคะ วันนี้แม่นางถ่ายทำในวันที่ 26 กันยายน พศ 2566 ค่ะ เป็นช่วงอายุที่ต้นข้าวได้ 2 เดือนค่ะคุณผู้ชม คลิปที่แล้วแม่นางถ่ายทำไปในเดือนสิงหาคมค่ะ วันที่ 26 นะคะ เป็นต้นข้าวอายุ 1 เดือนค่ะ วันนี้พามาดูพัฒนาการของต้นข้าวในช่วงฤดูฝนค่ะคุณผู้ชม เป็นข้าวนาปรังซึ่งแม่นางปลูกในฤดูฝนนะคะ ต้นก็กำลังเขียวอวบอิ่มทีเดียวเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะ เขาจะสูงประมาณ 1 เมตรแล้วนะคะ ค่ะ ต้นจะมีลักษณะกลมแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะตั้งท้องมานแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้ก็อากาศแจ่มใสค่ะ ท้องฟ้ามีเมฆมากนะคะ 2-3 วันที่แล้วนี่ฝนตกต่อเนื่องเลยค่ะ ข้าวได้กินน้ำฝนนะคะ ก็จะสวยเลยค่ะ แม่นางไม่ได้เร่งการใส่ปุ๋ยเลยค่ะ เป็นช่วงที่ปลูกข้าวแล้วเราประหยัดปุ๋ยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ใบจะมีลักษณะแข็งตั้งตรงแล้วค่ะ ลักษณะของลำต้นก็จะกลมแล้วนะคะกข95นั้นจะเป็นข้าวนาปรังนะคะ ซึ่งเราจะนิยมเพาะปลูกกันในช่วงนาปรังก็คือช่วงเดือนมีนาเมษากันนะคะ ส่วนนี้แม่นางเอามาปลูกในฤดูฝนต้นข้าวจะมีอายุ 100 วันค่ะ ก็จะเห็นผลแล้วก็ได้เก็บเกี่ยวค่ะ อันนี้ได้ประมาณ 60 วันแล้วค่ะ ก็จะเริ่มต้นกลมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะต้นจะกลมแล้วก็แข็งแล้วค่ะ คุณผู้ชมใบจะตั้งตรง แล้วก็พร้อมที่จะได้กินปุ๋ยอีกรอบแล้วนะคะ อีก 2-3 วันแม่นางก็จะมาเริ่มให้ปุ๋ยของเขานะคะ เป็นปุ๋ยที่ใช้สำหรับการรับรวงค่ะ ข้าวช่วงนี้เขาจะค่อนข้างต้องการปุ๋ยที่มีธาตุโพแทสเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสค่ะ ค่อนข้างสูงโดยเฉพาะฟอสฟอรัสนะคะ ก็จะเร่งทำให้ เมล็ดของเขานั้นเติบโตอวบอิ่มแล้วก็สวยงามค่ะ ส่วนแร่ธาตุไนโตรเจนก็ต้องการบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้ต้นนั้นเขียวแล้วก็แข็งแรงค่ะ มีลำต้นที่ใหญ่อวบอิ่มค่ะ ข้าวที่มีลักษณะใบที่แก่แล้วก็จะทนทาน แล้วก็ไม่ค่อยมีพวกแมลงต่างๆมารบกวนมากค่ะ ข้าวแม่นางนั้นช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะคะ โดนน้ำฝนที่ตกหนักเกินไปค่ะ มาท่วมถึงปลายยอดข้าวเลยค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ดีทำให้ขับไล่พวกแมลงแล้วก็โรคที่เป็นศัตรู เกี่ยวกับข้าวนี้หายไปค่ะ ปกติข้าวในช่วงนี้ก็จะมีโรคกาบใบแห้งติดมาบ้างนะคะ เกิดจากเชื้อราค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าช่วงนี้ข้าวแม่นางไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นเลยค่ะ เพราะว่าข้าวนั้นโดนน้ำฝนที่มาชะล้างนะคะ แล้วก็น้ำนั้นท่วมสูงค่ะ ตอนนี้น้ำลดลงไปแล้วนะคะ ต้นข้าวก็เลยจะได้รับสารอาหารที่เต็มที่ค่ะ ส่วนนาข้างๆก็จะเป็นข้าวของเพื่อนบ้าน ซึ่งใส่ข้าวมะลิ 105 นะคะ อายุ 1 เดือนแม่นางก็อัปเดตให้ดูกันไปแล้วค่ะ นี่เป็นข้าวอายุ 2 เดือนค่ะ จะเห็นว่าลักษณะของต้นจะอ่อนแล้วก็ต้นจะผอมกว่า แล้วก็เรียวกว่าใบจะเนี่ยเลยค่ะ ใบก็จะสูงพอๆกันเลยนะคะ ลักษณะลำต้นสูงพอๆกันค่ะ แต่ว่าข้าวนาปรังนั้นลำต้นจะแข็งใบก็จะแข็งตั้งตรงค่ะ มะลินั้นยังต้องการที่จะสร้างตัวอีกสักระยะหนึ่งนะคะ และนี้ก็เป็นต้นข้าวนาปรังกข95 อายุ 2 เดือนค่ะ ส่วนเวลาที่ต้นข้าวนั้นจะออกรวง จะเป็นเวลาไหนนั้นแม่นางก็จะนำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกทีค่ะ ช่วงที่ต้นข้าวออกรวงแล้วเมล็ดจะเป็นอย่างไรลักษณะจะเป็นยังไงสำหรับข้าวกข95 ก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวแม่นางก็จะอัปเดตให้ดูกันอีกทีค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ